สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาเรียนในวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งวิชาภาษาไทยของเราในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเล่าเรื่องสะกดคำนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเรียนนะคะ ครูโบมีกิจกรรมก่อนที่จะเข้าบทเรียนค่ะ มาให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมต่อเติมเสริมคำนั่นเองค่ะ กติกาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ คือครูโบนะคะจะมีพยัญชนะแล้วก็สระนะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ในคำคำนั้นแค่บางตัวเท่านั้น และให้เด็กๆนะคะ ต่อเติมเอาพยัญชนะเอาสระเนี่ยมาต่อเติมนะคะ ให้คำคำนั้นเนี่ยสมบูรณ์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะคะ จากข้อแรกค่ะ ครูโบค่ะเว้นตัวแรกไว้ให้ และครูโบให้ตัวกลางมานะคะ นั่นก็คือตัววอแหวนแล้วก็ไม้หันอากาศค่ะ และครูโบก็เว้นตัวที่3ไว้ให้ และให้คำสุดท้ายคือดอเด็กและสระอีนั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่ามันเป็นคำว่าอะไร แต่ถ้ายังไม่ทราบนะคะ ครูโบค่ะมีคำใบ้มาให้ค่ะ คำใบ้ก็คือเอาไว้ใช้พูดทักทายเวลาเราเจอกันนั่นเองค่ะ เด็กๆคิดออกหรือยังคะ ถูกต้องค่ะ คำนั้นนะคะ คือคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ มีตัวสอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศ สอเสือ ดอเด็ก สระอี อ่านว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ ส่วนคำที่สองค่ะ ครูโบเว้นตัวแรกไว้ให้ ครูโบให้พอพาน สระอือ ไม้เอก และเว้นตัวข้างหลังไว้ให้ เด็กๆจะต้องหามาเติม3ตัวด้วยกันค่ะ ครูโบใบ้ให้นะคะว่าตัวข้างหน้าที่ครูโบเว้นไว้ให้เนี่ยเป็นสระนั่นเองค่ะ คิดออกหรือยังคะ แต่ถ้ายังคิดไม่ออกค่ะ ครูโบมีคำใบ้ให้ค่ะ เป็นคำใบ้เอาไว้เรียกบุคคลที่เราสนิทมากๆนะคะ ไปไหนไปกัน ไปทานข้าวไปด้วยกัน ไปเล่นก็ยังไปด้วยกันค่ะ คิดออกหรือยังคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือคำว่าเพื่อนนั่นเองค่ะ ไปดูคำที่3นะคะ คำที่3ค่ะ ครูโบให้มา2ตัวด้วยกันนะคะ คือสระไอไม้ม้วน แล้วก็หอหีบนั่นเองค่ะ เด็กๆเนี่ยจะต้องเติมตัวข้างหลังนะคะ อาจจะยากไปครูโบให้คำใบ้ค่ะ คือคำที่ตรงข้ามกับคำว่าเก่าค่ะ เป็นไงคะ คำใบ้ของครูโบง่ายเลยใช่ไหมคะ คำที่ตรงข้ามกับคำว่าเก่าก็คือคำว่าใหม่นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ครูโบปรบมือให้เด็กๆเลยนะคะ ที่ตอบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำเฉลยพร้อมกันนะคะ 3 ข้อเรียงกันมาเลยค่ะ แล้วมันจะเป็นคำที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นั่นเองค่ะอ่านพร้อมกันค่ะ 1 2 3 สวัสดีเพื่อนใหม่ ถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะ ครูโบค่ะ มีเนื้อเรื่องมาให้เด็กๆอ่านนะคะ นั่นก็คือชื่อเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่นั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เราจะต้องมารู้คำศัพท์ในเนื้อเรื่องกันก่อนนะคะ ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมีคำศัพท์อะไรที่เด็กๆควรที่จะรู้ มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจนะคะ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยรู้คำศัพท์รู้ความหมาย เวลาเด็กๆอ่านเนื้อเรื่องนะคะ จะได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ คำศัพท์คำแรกค่ะ คือคำว่าโรงเรียนนะคะ เด็กๆออกเสียงตามครูโบเลยนะคะคำว่าโรงเรียนนั่นเองค่ะคำว่าโรงเรียนนะคะ มีความหมายว่าสถานศึกษาค่ะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่าเพื่อนค่ะคำว่าเพื่อนนะคะ ให้ความหมายว่าผู้ที่ชอบพอรักใคร่กัน ผู้ที่สนิทสนมคุ้นเคยกันนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ คือคำว่าคุณครูค่ะ คุณครู หมายความว่าผู้สั่งสอนศิษย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าทักทาย ทักทาย มีความหมายว่าไต่ความถึงความเป็นอยู่หรือทุกข์สุขอย่างเป็นกันเองค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าสวัสดี สวัสดี ให้ความหมายว่าความดี ความงาม ความเจริญรุ่งเรือง ความปลอดภัยนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าแนะนำ แนะนำ ความหมายคือชี้แจงให้ทำหรือปฏิบัตินั่นเองค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าไพเราะ ไพเราะ ความหมายคือเพราะเสนาะน่าฟังค่ะคำต่อไปค่ะคำว่ายิ้มแย้ม ยิ้มแย้ม มีความหมายว่ายิ้มอย่างชื่นบาน คำต่อไปค่ะคำว่าแจ่มใส แจ่มใส ความหมายคือปลอดโปร่งไม่ขุ่นมัวค่ะคำต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คือคำว่าน้ำใจ น้ำใจค่ะ ให้ความหมายคือใจแท้ๆ ใจจริง ความจริงใจนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เราเนี่ยได้เรียนรู้คำศัพท์น่ารู้จากเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆคนไหนที่สามารถอ่านได้เนี่ยอ่านตามครูโบไปได้เลยนะคะ แต่สำหรับนักเรียนคนไหนที่ยังอ่านไม่คล่องนะคะ เด็กๆสามารถ อ่านตามครูโบนะคะ หรือจะค่อยๆสะกดตามก็ได้นะคะ แล้วก็กลับมาเปิดดูคลิปวิดีโอของครูโบใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการอ่านกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 1 2 3 วันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่1เด็กๆดีใจที่ได้ไปโรงเรียน ได้พบเพื่อนๆและคุณครูประจำชั้นคนใหม่ หนูดีและหนูแดงมาถึงโรงเรียนแต่เช้า เด็กทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกัน หนูดีเห็นหนูแดงกำลังทักทายเพื่อนใหม่ที่หน้าห้องสมุด หนูไก่บอกเพื่อนใหม่ทั้งสองคนว่า คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาทำงานที่จังหวัดนี้ จึงย้ายโรงเรียนมาเรียนที่นี่ คุณครูมาลีเดินเข้ามาในห้องเรียน โดยมีหนูไก่เดินตามมาด้วย หนูดีเป็นผู้นำเพื่อนๆกล่าวสวัสดีคุณครู จากนั้นคุณครูก็พูดแนะนำให้นักเรียนรู้จักหนูไก่ และบอกให้หนูไก่พูดแนะนำตนเองให้เพื่อนๆรู้จัก คุณครูกล่าวชมหนูไก่ว่า พูดทักทายและแนะนำตัวเองได้ดี คือพูดคำว่า สวัสดี และพูดด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แสดงถึงมิตรภาพอันดี คุณครูให้นักเรียนคนอื่นๆ พูดแนะนำตัวเองบ้าง เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักกัน ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ค่ะ แต่เมื่อเรานะคะได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วค่ะ เราเนี่ยก็จะต้องมาตอบคำถามจากเนื้อเรื่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยสามารถอ่านจับใจความได้สรุปใจความได้แล้วก็ทำไมคะตั้งใจอ่านนั่นเองค่ะ เพราะว่าทำไมคะถ้าเราตั้งใจอ่าน หรือว่าถ้าเราสามารถจับใจความและสรุปใจความได้นะคะ เราก็จะตอบคำถามจากเนื้อเรื่องได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำถามข้อที่1นะคะคำถามข้อที่1ค่ะ ถามว่าในเรื่องมีตัวละครใครบ้างนะคะ เด็กๆทราบไหมคะ จากที่เราอ่านมาเนี่ยมีตัวละครเป็นใครบ้าง ใช่แล้วค่ะ ตัวละครนะคะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะคะ คือ 1. หนูแดง 2. หนูดี 3. หนูไก่ และ 4. ครูมาลีนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่2นะคะ เขาถามว่าสถานที่ในเรื่องนี้คือที่ใดค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเรามาตอบพร้อมกันเลยนะคะ สถานที่ในเรื่องนี้ก็คือโรงเรียนนั่นเองค่ะ คำถามข้อที่3นะคะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คำถามนี้นะคะ เป็นคำถามวัดใจเลยค่ะ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถจับใจความเนื้อเรื่องที่เราอ่านกันได้ไหมนะคะ คำถามนี้ค่ะ เด็กๆเนี่ยจะต้องสามารถตอบได้เล่าได้พูดได้นะคะ ว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยเขามีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ โดยเล่าแบบย่อๆค่ะ ให้สั้นกระชับแล้วก็ สามารถรู้เรื่องทั้งหมดได้นะคะ ซึ่งเนื้อเรื่องนี้ค่ะ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างก็คือหนูดีและหนูแดงมาโรงเรียน และก็ได้เจอกับหนูไก่ และครูมาลีเนี่ยให้หนูไก่แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยแนะนำตัวเองให้หนูไก่ฟังเพื่อที่จะได้รู้จักกันนั่นเองค่ะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่องนะคะคำถามข้อสุดท้ายค่ะ ถามว่าจากเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรนะคะ ข้อนี้ค่ะสำคัญมากเลยเมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องแล้วนะคะ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดีเพื่อนใหม่ที่ครูให้หรือว่าเนื้อเรื่องนิทานต่างๆนะคะ เด็กๆเนี่ยจะต้องหาข้อคิดหรือหาคติสอนใจนะคะ ที่จะสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อย่างเช่นเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนใหม่ เด็กๆสามารถนำความอัธยาศัยดีของหนูแดงและหนูดีแล้วก็หนูไก่นะคะ มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดีนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ใครเห็นเนี่ยใครก็รักใครก็เอ็นดูนะคะ แล้วการที่เราพูดทักทายคนอื่นด้วยคำสุภาพนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีมารยาทที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ใช้คำได้สุภาพนะคะเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมต่อไปของเราเลยนะคะ กิจกรรมต่อไปของเราค่ะ ก็คือการอ่านแจกลูกสะกดคำนั่นเองค่ะ ซึ่งคำที่เราจะมาอ่านกันนะคะ ก็คือเป็นคำศัพท์น่ารู้ที่เราได้อ่านกันไปได้เรียนรู้ความหมายกันไปในต้นคลิปนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำแรกนะคะคำแรกคือคำว่า โรงเรียนค่ะ เด็กๆอ่านตามครูโบเลยนะคะ ออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะคำแรกคือคำว่า โรงเรียน รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน คำที่สองค่ะ คือคำว่า เพื่อนคำว่า เพื่อน พอเอือนอเพื่อน เพื่อนไม้เอก เพื่อน คำที่สามค่ะคำว่า คุณครู คุณครู คำนี้นะคะ จะเป็นคำที่ออกเสียงเป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ แต่เราสามารถออกเสียงและสะกดได้ว่า คออุนอคุณ คอรออูครู คุณครู คำต่อไปค่ะคำว่า ทักทาย ทักทาย ทออะกอทัก ทออายอทาย ทักทาย คำต่อไปค่ะคำว่า สวัสดี สวัสดีค่ะคำนี้นะคะให้เด็กๆออกเสียงว่าสวัสดีไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นคำที่มีการออกเสียงอะกึ่งเสียง แล้วก็ยังสะกดไม่ตรงมาตราด้วยนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยออกเสียงว่าสวัสดีไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเรียนเรื่องการอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง แล้วก็ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราในคลิปต่อไปนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าแนะนำแนะนำนอแอะแนะนออำนำแนะนำคำต่อไปค่ะคำว่าไพเราะไพเราะพอไอไพ รออเราะไพเราะ คำต่อไปค่ะคำว่ายิ้มแย้มยิ้มแย้มยออิมอยิมยิมไม้โทยิ้ม ยอแอมอแยมแยมไม้โทแย้มยิ้มแย้ม คำต่อไปค่ะแจ่มใส แจ่มใส จอแอมอแจมแจมไม้เอกแจ่มสอไอใส แจ่มใส คำสุดท้ายค่ะคำว่าน้ำใจ น้ำใจ นออำนำนำไม้โทน้ำจอไอใจ น้ำใจ เก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆคะ เราจะมาช่วยกันสรุปบทเรียนของเราในวันนี้นะคะว่าเราเนี่ยเรียนอะไรกันไปนะคะแล้วเมื่อเราสรุปจบแล้วเนี่ยครูโบนะคะก็จะมีใบงานให้เด็กๆทำ1ใบงานเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปนะคะ การอ่านแจกลูกสะกดคำค่ะง่ายไหมคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะถ้าเรารู้พยัญชนะรู้สระใช่ไหมคะ การอ่านแจกลูกสะกดคำค่ะ ขั้นตอนแรกในการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะเราจะเริ่มอ่านจากพยัญชนะต้นก่อนค่ะแล้วก็ตามด้วยสระใช่ไหมคะ เด็กๆคะบางคำค่ะคำบางคำจะมีแค่พยัญชนะต้นแล้วก็สระ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าดีค่ะดีเวลาเราสะกดจากพยัญชนะและตามด้วยสระคือดออีดีใช่ค่ะเก่งมากเมื่อเราพยัญชนะสระเราจะตามด้วย ตัวสะกดค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่ารอเอียนอเรียนรอเอียนอเรียนเก่งมากค่ะและต่อไปค่ะตามด้วยวรรณยุกต์ค่ะวรรณยุกต์มีพยัญชนะสระตัวสะกดวรรณยุกต์อย่างเช่นคำว่ายิ้มค่ะ ยิ้มยออิมอยิมยิมไมโทยิ้มใช่ค่ะเก่งมากเริ่มที่พยัญชนะสระตัวสะกดและวรรณยุกต์แต่จะมีบางคำค่ะที่เขาไม่มีตัวสะกดนะคะแต่เขาข้ามมาเป็นตัววรรณยุกต์เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นคำว่าชอเอาเชาเชาไม้โทเช้าเก่งมากค่ะเด็กๆคะอันนี้เป็นขั้นตอนการอ่านแจกลูกสะกดคำนะคะเราจะเริ่มที่พยัญชนะต้นสระตัวสะกดแล้วก็วรรณยุกต์แต่บางคำก็ไม่มีตัวสะกดนะคะอาจจะเป็นพยัญชนะต้นสระแล้วก็วรรณยุกต์เลยค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆค่ะ เดี๋ยวครูโบนะคะจะอธิบายการทำใบงานครั้งนี้ให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆทำในสมุดภาษาไทยได้เลยนะคะ เขียนวันที่ เขียนเลขไทยเลขอาราบิก ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเขียนคำสั่งให้ครูโบด้วยนะคะว่าคำสั่งเนี่ยเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะ แล้วค่อยเริ่มลงมือทำนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะกิจใบงานนี้ให้เด็กๆเนี่ยแจกลูกสะกดคำนั่นเองค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ โดยเริ่มที่กอไก่ขอไข่คอควายไล่ลงมานะคะ ว่าเมื่อตัวกอไก่เนี่ยผสมกับสระเอียจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ สระเอียคืออะไรคะ A E ยอ A E ยอรวมเรียกสระเอียนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นกอผสมกับสระเอียก็จะเป็นคำว่าเกียนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ขอผสมกับสระเอียก็จะเป็นคำว่าถูกต้องค่ะ เด็กๆไล่ลงไปนะคะ ไล่จนไปจนครบทั้ง 10 ข้อเลยนะคะ ครูโบยกตัวอย่างข้อที่ 1 กอเอียเกียให้แล้วเด็กๆก็ไล่ไล่ไล่ลงมาเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเรื่องของลายมือให้สวยงามนะคะ แล้วก็ทำไมคะทำงานให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เมื่อทำเสร็จแล้วขีดเส้นใต้จบให้ครูโบด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูโบในไลน์นะคะ ครูโบรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ